ครับวันนี้เช้านี้วันอาทิตย์นะครับพามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ อยู่ตรง ก่อนถึงสี่แยกราชวัฒน์นะครับ เนี่ยฝั่งนี้ แยกราชวัฒน์นะครับ เรามาจากนี้นะครับเป็น สี่แยกพิชัยนะครับ จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเก่าแก่นะครับเจ้ง้อนะครับ อร่อยมากเลยครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ว่าเมนูอะไรบ้าง นี่ครับ ลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับเนี่ย เปิดมานานแล้วครับเนี่ย เนื้อเปื่อยร่อน ในบรรยากาศเช้า คนมากินแต่เช้านะครับ
จ้า
น่ากินมากเลยนะ อันนี้ประมาณ2:30คนจะเยอะเลยครับเนี่ย ขายทุกวันไหมครับ ตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิด7 โมงค่ะเปิดขาย
7 โมง
7 โมง
7 โมงยัน
4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็นเนี่ยครับ
ของมันหมดก่อนก็เก็บก่อน
ครับเนี่ยสะอาดสะอาดนะครับ เปิดมา
เปิดมาตั้งแต่สมัยเตี่ย
อ๋ออันนี้รุ่นเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
รุ่นที่สี่
รุ่นที่ 4นะครับขออนุญาตนะครับ โอ้นี่เนื้อเปื่อย ตุ๋นอย่างดีเลยเนี่ย
ยังไม่ได้เร่งไฟ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้จะลง YouTube นะครับ
ถ้าเร่ง ฮะ
ลง YouTube
ลง
แล้วก็ Facebook
เอาไปลง YouTube เหรอ
ครับผม เนี่ยเปิดแต่เช้าเลยขออนุญาตนะครับ บรรยากาศ เช้านี้ที่ ตรงนี้ก็เรียกอะไรนะครับแยก ราชวัฒน์ใช่ไหมครับ
ใช่
สี่แยกราชวัฒน์นะเลยมานิดนึงนะครับ
ตรงข้ามกับ
ลงสะพาน
คลินิกไอ้เนี่ยอะไรอ่ะ นครชัยศรี
อ๋อนครชัยศรีคลินิกนครชัยศรีนะครับ
นครชัยศรีตรงข้ามกับคลินิกนครชัยศรี
กำลังเดือดๆนะครับเนี่ย
ติดกันติดกันติดกัน
ข้างๆติดกันนะครับ
ติดกันกับนครชัยศรี
โอ้โห โอเคครับ
ตรงข้ามกับเซเว่น
ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับเดี๋ยววันนี้
แซวเลยนะ
นี่นะครับ เป็นเกาเหลาเนื้อ เนื้อเปื่อยลูกชิ้นนะครับเนี่ย โอเคนะครับมาทานด้วยกันนะครับ2 นาทีอีกเหรอ เลือกยังไงเนี่ย เนี่ยครับน่ากินมาก น่ากินครับเนี่ย โอ้ โอเคนะครับเดี๋ยวทานก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Facebook ในบ้านนาแล้วก็ YouTube ก็อากาแซ ออนทัวร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อ การแจ้งเตือนนะครับกินข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับผม